วันนี้น้องสแตมจะพาทุกคนมากินร้านส้มตำบรรยากาศบ้านๆที่เปิดมามากกว่า 11 ปี เมนูและรสชาติบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำคุณอ้อวัดหนองหอยราชบุรีค่ะ เดินมาถึงหน้าร้านก็สะดุดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ไก่ย่างคอหมูย่างปลาดุกย่างน่ากินมากค่ะ คนนี้พี่อ้อเจ้าของร้านมือตำของเราในวันนี้ พี่อ้อบอกว่าที่ร้านจะใช้มะนาวสดรับประกันเรื่องความแซ่บเลยค่ะ คอหมูย่างที่นี่ย่างออกมาได้น่ากินมากเลยนะตำหน่อไม้ครกนี้แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วค่ะว่าอร่อยแน่นอน นั่งรอไม่นานอาหารก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดเบาๆ 14 เมนูพอค่ะ ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ทายกันมาได้เลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปน้องสแตมจะมาบอกค่ะตำถาดทะเลปูปลาร้าอันนี้มากัน 2-3 คนอิ่มแน่นอน จะมีคอหมูย่าง หอยแครงกุ้งหมึก หมูยอ แนะนำต้องสั่งเลยค่ะ ต้มแซ่บที่นี่รสชาติจัดจ้านเลยค่ะตำหน่อไม้ปูหอยจานนี้ยังเด็ดเลยค่ะ ตัวหน่อไม้อร่อยมาก ให้ดูคอหมูย่างที่นี่ฉ่ำน่ากิน มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างเด็ดเลยค่ะ เมนูนี้จะเป็นแซ่บสะดุ้งกุ้งหมึกยำเส้นแก้วทะเล น้ำตกหมู ปีกไก่ทอด ไก่ย่าง ลาบปลาดุก แต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปลานิลเผาตัวนี้อร่อยมาก กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงตัวมากค่ะ เมนูเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ที่เห็นนี่แค่ส่วนหนึ่งของทางร้านนะ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด ใครที่ชอบซดน้ำถ้วยนี้จะเป็นต้มโคล้งปลาดุกที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างของทางร้านแซ่บใช้ได้เลยนะคะ โดยรวมรสชาติค่อนข้างดีเลยค่ะ บรรยากาศในร้านจะเป็น feel แบบสบายๆ นั่งซุ้มลมโชยเบาๆ ถ้าใครที่มาไหว้พระวัดหนองหอยเนี่ยแวะมากินร้านส้มตำคุณอ้อได้เลยนะคะ ร้านก็จะเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น หยุดทุกวันอังคาร พิกัดก็อยู่ติดกับร้านตองหนึ่งมินิมาร์ทหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ และนี่ก็คือค่าเสียหายทั้งหมดของวันนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านส้มตำบ้านๆแต่รสชาติไม่บ้าน ส้มตำคุณอ้อ อร่อยแซ่บตรงปกไม่จกตาแน่นอนน้องสแตม confirm